ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม BRIGHT RIDER นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมารีวิวกับ DX Gotchard Driver นั่นเองนะครับผม Gotchard อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะแต่ผมขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะครับซึ่งเซตที่ผมจัดมาจะเป็นเซตเล็กนะครับผมจะมี Ride Chemi Card เนี่ยด้วยกันทั้งหมด 5 ใบนั่นเองนะซึ่งจะต่างจากเซตใหญ่ตรงที่ว่าเซตใหญ่เนี่ยจะมีในส่วนของตัว holder แล้วก็ Ride Chemi Card เนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด 9 ใบเลยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็จะอธิบายลูกเล่นของตัวเข็มขัดนั่นเองนะครับซึ่งเข็มขัดชิ้นนี้เนี่ยก็ต้องใช้ในส่วนของ Ride Chemi Card เนี่ยด้วยกันทั้งหมด 2 ใบนั่นเองนะเป็นการจับคู่นะครับให้ได้เลขเท่ากับ 10 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของท่าไม้ตายนะครับผมแล้วก็ร่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร่างอาพาเลสเกโบนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแอนเวสเลอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีการโปรโมทในส่วนของตัว Ride Chemi Trading Card ด้วยนะครับจะเป็นเซต00แล้วก็เซต01นั่นเองนะครับผมด้านข้างกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านข้างกล่องอีกด้านนึง ด้านล่างนะฮะ แล้วก็ด้านบนนะครับผมเราจะเห็นหน้าตาของตัว Ride Chemi Card ทั้ง 5 ใบนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวไปอธิบายตอนแกะกล่องกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ในส่วนของตัวกล่องจะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะดูของด้านในกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างและนี่ก็คือหน้าตาของทั้งหมดที่เราจะได้มาภายในเซตเล็กนั่นเองนะครับผมของตัว DX Gotchard Driver นะครับแล้วก็มันจะมีเป็นในส่วนของ DX Campaign นะครับก็คือตัวของ DX One Net Rice Buckle นั่นเองนะก็จะมาพร้อมกับในส่วนของ Ride Chemi Card นะครับ Kamen Rider Geats นั่นเองนะระดับ Legend นะครับผมก็เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับ DX ชิ้นนี้เนาะก็พักไปก่อนนะครับผมมาดูกันที่ตัวของ Gotchard กันดีกว่านะก็สายปีนี้นะครับผมมาเป็นสีส้มแป๊ดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ล็อกหลังเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับตัว X แล้วก็ detail ถือว่าโอเคอยู่นะเยอะพอสมควรนะครับแต่อาจจะดูยากหน่อยตรงที่ว่าสีมันแบบเป็นสีแบบค่อนข้างมองยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็ที่เป็นสิ่งสำคัญเลยสำหรับ DX ชิ้นนี้นะครับเป็นกิมมิคปีนี้เลยก็คือในส่วนของ Ride Chemi Card นะครับก็ในส่วนของเซตเล็กเนี่ยเราจะได้มาด้วยกันทั้งหมด 5 ใบนะครับผมอันนี้ก็จะเรียงไปเลยนะตั้งแต่ใบที่ 1 ยันใบที่ 5 นะครับผมก็จะเรียงลำดับตาม number มาเลยนะครับมาดูกันที่ใบแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Hopper 1 นั่นเองนะครับผมเป็นตั๊กแตนตัวหลักของซีรีส์นี้นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของกล่อง DX เนี่ย rate ที่เราจะได้มาเป็น rate ระดับ SR นะครับผมก็จะเป็น Super Rare นั่นเองนะก็อันนี้เนี่ยมันจะมีค่อนข้างหลายระดับเลยตั้งแต่ Common นะครับ Rare Super Rare Ultra Rare แล้วก็ Parallel นั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะมีนอกเหนือจากนี้นะครับผมก็คือในส่วนของ Legend นะครับผมแล้วก็ Extra นะครับผมแล้วก็ Legend Parallel นั่นเองซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปเจาะลึกตอนเปิดซองสุ่มกันอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดเนี่ยจะมีบอกค่าพลังนะครับนี่นะเป็นหมายเลขแล้วก็จะเป็นแถบ stat ตรงนี้นะครับผมซึ่งตัว Hopper 1เนี่ยจะเท่ากับ 1 นั่นเองนะครับนี่ หลักการก็ค่อนข้างสวยนะนี่นะครับผมสวยงามมากๆนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของโดริปะนะครับผมค่าพลังแล้วก็ค่า stat เนี่ยเท่ากับในส่วนของ Hopper 1เลยก็คือ 1 นั่นเองนะครับผมนี่นะเป็นคล้ายๆกับนางระบำอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนใบต่อมานะครับก็คืออัปพาราบูชิโดนะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆกับนักรบญี่ปุ่นนะครับผมก็ค่า stat เนี่ยจะอยู่ที่ 8 เลยทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับสำหรับอันนี้เนี่ยคู่การ์ดเขาจะเป็นคาแมนติสนั่นเองนะครับผมซึ่งในกล่องชุดเล็กจะไม่มีนะครับต้องบอกก่อนว่าในกล่องชุดเล็กเนี่ยจะมีคู่ match หรือว่าคู่ Gotcha แค่คู่เดียวก็คือคู่ของ Steam Hopper นั่นเองนะครับผมนอกนั้นก็จะเป็นการที่ยังไม่มีคู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอัปพาราบูชิโดเนี่ยคู่ของเขาก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดนั่นเองหรือว่าสเก็ตบอร์ดนะครับผมก็ชื่อค่อนข้างอ่านยากนะในส่วนของใบนั้นนะครับแล้วก็ใบต่อมานะครับผมเป็น Deep Miner นะครับเป็นคล้ายๆกับ ตัว เรือดำน้ำนะครับผมค่า stat จะอยู่ที่ 5 นะครับซึ่งคู่การ์ดก็จะเป็นในส่วนของวีนอมดาเกะนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องไปเปิด2สุ่มเอานะ เพราะว่ายังไม่มีนะครับผมแล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ Streamliner นั่นเองนะครับผมคู่ของเขาก็จะเป็นตัว Hopper 1นะครับแล้วก็ค่า stat จะอยู่ที่ 9 นั่นเองก็จะเยอะสุดนะครับผมในบรรดา 5 ใบทั้งหมดที่เรามีนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่ะก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัวการ์ดนะครับผมแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ตัวเข็มขัดกันบ้างนะครับผมในส่วนของเข็มขัดเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยทำมาทรงเหลี่ยมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีความหนาอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะเป็น part เคียใส่แล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับลักษณะของหน้าไรเดอร์นะซึ่งลูกเล่นของมันเนี่ยก็คือการดึงคันโยกด้านข้าง2ด้านเนี่ยพร้อมกันนั่นเองนะครับผมชึบนี่ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับหัวลูกศรแล้วก็เป็นหน้าของไรเดอร์นั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าตัวการ์ดเนี่ยเราทำการใส่ไปนะครับซึ่งต้องเอาด้านหลังใส่นะมันจะเป็น คล้ายๆกับหน้ากากนะครับผมของตัวไรเดอร์นั่นเองซึ่งมันจะมีแต่ละคู่ไปนะครับหน้าตามันจะไม่เหมือนกันนี่อย่างอันนี้นะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆกับตั๊กแตนนะครับแล้วก็อันนี้ จะเป็นคล้ายๆกับซามูไรนะครับแล้วก็อันนี้จะคล้ายๆกับพวกเห็ดพิษอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันคู่กับไอตัวเวนอมดาเกะนะครับแล้วก็นี่ ก็จะเป็นคู่ของ Hopper One นะซึ่งพอเวลามัน match กันแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าเต็มๆของไรเดอร์นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนะครับแล้วก็รูเสียบการ์ดจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เขาเดากันนะว่าตรงนี้เนี่ยเอาไว้เสียบตัว trigger นะครับเอาไว้อัปเกรดร่างแน่ๆนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็ part เคียใส่สีส้มก็ถือว่าทำออกมาได้สวยนะสำหรับตัว DX ชิ้นนี้นะครับแล้วก็จะเป็นการสกรีนคล้ายๆกับสีทองนะครับเป็นหัวลูกศรอะไรประมาณนี้นะครับผมด้านหลังนะครับก็สำหรับ DX ชิ้นนี้จะใช้ถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับผมก็กินถ่านพอสมควรเลยนะครับก็ใครมีแบบถ่านแรงๆก็ใส่ไปเลยนะครับ LED จะได้สวยๆหน่อยนะครับสวิตช์ไปเปิดตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองเปิดเสียงกันดู Gotchard Driver นะครับผม ก็จะมีเสียงประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราเอาไปเล่นกับตัวของ Ride Chemi Card กันเลยดีกว่านะครับว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวไปกันเลย ก็ก่อนที่จะไปเล่นในส่วนของลูกเล่นแปลงร่างนะครับเราก็มาอธิบายกันก่อนว่าตัวการ์ดเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ว่าใน1กล่องนะครับสำหรับชุดเล็กที่เราจะได้มาเนี่ยก็จะมีคู่ match หรือว่าคู่ Gotcha แค่คู่เดียวนั่นก็คือ Hopper One นะครับกับ Streamliner นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะมีจุดสังเกตอยู่ก็คือตรงนี้นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นประเภทของการนั่นเองนะที่จะเป็นคู่ match กันนะครับซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด9ประเภทนะครับ
ประเภทที่1นะครับจะเกี่ยวกับแมลงนะครับประเภทที่2จะเกี่ยวกับยานพาหนะนะครับประเภทที่3จะเกี่ยวกับพละกำลังนะครับประเภทที่4จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองประเภทที่5จะเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์นะครับประเภทที่6จะเกี่ยวกับพืชนะครับผมประเภทที่7เนี่ยจะเกี่ยวกับพวกการ์ดว่างพวก blank card อะไรประมาณนี้แล้วก็ประเภทที่8เนี่ยจะเกี่ยวกับตำนานหรือพวก Legend Rider นั่นเองนะครับผม
ก็ไม่ว่าเราจะค่า stat เท่ากันเนี่ยอย่างไอ้ Hopper 1กับโดริปะเนี่ยค่า stat เท่ากับ1เท่ากันนะครับแต่ว่าประเภทที่จับคู่การ์ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะอย่างโดริป้าเนี่ยก็จะเป็นจับคู่การ์ดกับจำพวกแมลงนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นลูกเล่นเข็มขัดกับการแปลงร่างเป็นฟอร์มหลักของ Kamen Rider Gotchard กันเลยดีกว่านะครับผมกับ Steam Hopper นั่นเอง henshin ก็ LED ค่อนข้างสวยเลยนะสำหรับเข็มขัดเส้นนี้นะครับก็เดี๋ยวต่อไปมาลองเล่นท่าไม้ตายกันดู ก็สำหรับเสียงจะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังสงสัยว่าถ้าหากว่าสลับการ์ดกันมันจะเป็นเสียงเดิมหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูกันนะฮะมา อันนี้เป็น Streamliner นะครับกับ Hopper 1 นะเดี๋ยวลองสลับการ์ดกันดู henshin ก็ ผลสรุปก็คือเป็นเสียงเดิมนะครับ ถึงแม้จะสลับการ์ดกันก็ตามนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาการ์ดทั้ง 3 ใบที่เหลือภายในเซตเล็กนะครับ มาลองเล่นกันดูนะว่า พอมันไม่มีคู่ match หรือว่าคู่ Gotcha แล้วเนี่ยเสียงออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองกันที่คู่นี้แล้วกันนะครับ โดริปะกับอัปพารุบุชิโดะนะครับผม henshin ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้เนาะไม่มีการพูดอะไรใดๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่คู่ match หรือว่าคู่ Gotcha กันนั่นเองนะครับผมมาลองเล่นทำไมตายกันดู ก็จะไม่มีเสียงชื่อฟอร์มนะครับผมจะเป็น fever เลยนั่นเองนะฮะ มาก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นในส่วนของการนี้กันบ้างนะครับ Deep Miner นะว่าเสียงจะออกมาหน้าตายังไงนะครับผม อันนี้ลองเสียบข้างเดียวดูนะว่าเสียงจะออกหรือเปล่า เหมือนกันนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนการ์ดทั้ง 5 ใบนะครับผมที่ได้เล่นไปนะครับ ก็เดี๋ยวมันไม่หนำใจนะ ผมก็เลยเอาการ์ดที่ได้จากการเปิดซองสุ่มนะครับผมนี่เลยนะครับ ก็ที่ผมรวมมาก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ฟอร์มนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะ ว่าเสียงจะออกมาหน้าตายังไงนะครับผมก็เดี๋ยวไปเล่นกันเลย มากันที่ฟอร์มแรกนะครับผมโดกิริโชเวล henshin ฟอร์มต่อมานะครับแอนเวสเลอร์
Henshin มาถึงฟอร์มสุดท้ายนะครับผมบัลเลตโจโจ Henshin ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาฟอร์มที่เล่นทั้งหมดเมื่อกี้นี้เนี่ยลองไปเล่นในที่มืดกันดูนะก่อนจะเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับผมก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ
ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิว DX Gotchard Driver นะครับส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ผมอยากจะเก็บมานานแล้วก็คือเป็นในส่วนที่เป็นกิมมิคเรื่องการ์ดนั่นเองนะของไรเดอร์ในปีนี้นะครับเพราะว่าช่วง Decade เนี่ยผมก็ไม่มีโอกาสได้เก็บนะครับตัว Gotchard เนี่ยก็เลยเป็นโอกาสที่ดีในการเก็บแล้วก็บวกกับ artwork ตัวการ์ดค่อนข้างสวยนะครับเพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ยหลักๆที่ผมโดนตกเลยก็คือในส่วนของตัวการ์ดนะมันสวยทุกใบเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเข็มขัดเนี่ยก็เล่นได้ยาวๆยันร่างสุดยอดนะเพราะว่าพวกกิมมิคอะไรต่างๆหลักๆเนี่ยมันจะอยู่ที่การ์ดใช่ไหมแล้วก็พวกฟอร์มต่างๆก็อยู่ที่ตัวเข็มขัดนะครับซึ่งบางชิ้นผมอาจจะไม่ได้เก็บนะในส่วนของซีรีส์นี้นะครับแต่ว่าอุปกรณ์แปลงร่างคิดว่าน่าจะเก็บครบนะแต่ว่าในพวก gadget อื่นๆเนี่ยผมอาจจะไม่ได้เก็บนะที่มันแบบไม่ได้มาต่อยอดในส่วนของร่างฟอร์มอื่นๆนะครับผมประมาณนี้แต่โดยรวมชอบนะเก็บแค่เซตเล็กก็พอแล้วนะครับเซตใหญ่มันดูเกินความจำเป็นไปนิดนึงนะครับผมนี่แถมตัว holder นะครับไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมเท่าไหร่นะครับผมไปหาซื้อแบบแยกตามพวกซองสุ่มจะดีกว่านะครับผมประมาณนี้นะฮะก็คลิปนี้นะครับผมฝากกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมคลิปหน้าจะมารีวิวอะไรก็ฝากกันติดตามชมกันด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ